มาเห็นเส้นสีขาวขึ้นมาแบบงามเลยเด้อพี่น้อง สีขาวนี่ ขึ้นมาแบบงามเลยค่ะ มันก็กินอย่างเดียวเด้พี่น้องเอ๋ยลูกน้องข่อย เพิ่นกินอย่างเดียวเด้ เอร้อยก็เลยเอาบักม่วงมาแก้วินว่าซั่น อันนี้นี่มีเคลือบเข้าไปแล้วพี่น้องก็เรียบยุบๆจังซี่ล่ะ เป็นจังซี่แหละเนาะค่ะเนาะ สีขาวมันก็จะขึ้นทางศาลาเพิ่นก็กว้างขวางเหลียวไปก็สะอาดหูสะอาดตาดีเนาะค่ะพี่น้องจ้ะ นี่ล่ะ ขอบคุณที่รับชมคลิปนะคะ เป็นออกมาแบบนี้ล่ะนะคะประมาณนี้ เดี๋ยวเบิ่งไกลๆงามเนาะพี่น้องเนาะ เพราะว่าก็จะว่านะเส้นสีขาวมันก็ขึ้นดี อันนี้ทันได้เคลือบได้นี่พี่น้องนะคะประมาณนี้ ดูคือกันว่าสิผ่านเพิ่นบ่เนาะค่ะเนาะ เพราะว่าก็มีช่างมาตีราคาคือกันค่ะ ดูคือกันว่าสิผ่านเพิ่นบ่เนาะค่ะเนาะ เพราะว่าก็มีช่างมาตีราคาคือกันค่ะ เอร้อยก็เลยเอาบักม่วงมาแก้วินว่าซั่น อันนี้นี่มีเคลือบเข้าไปแล้วพี่น้องก็เรียบยุบๆจังซี่ล่ะ เป็นจังซี่แหละเนาะค่ะเนาะ สีขาวมันก็จะขึ้น อีก 2-3 มื้อก็สิพาพี่น้องไป กินอีกวัดหนึ่งค่ะ ไปหาเบิ่งแต่ว่าวัดที่สิไปนี่ตะปุมันก็กินอย่างเดียวเด้พี่น้องเอ๋ยลูกน้องข่อย เพิ่นกินอย่างเดียวเด้ มันก็กินอย่างเดียวเด้พี่น้องเอ๋ยลูกน้องข่อย เพิ่นกินอย่างเดียวเด้ มาเห็นเส้นสีขาวขึ้นมาแบบงามเลยเด้พี่น้อง สีขาวนี่ ขึ้นมาแบบงามเลยค่ะ อีก 2-3 มื้อก็สิพาพี่น้องไป กินอีกวัดหนึ่งค่ะ ไปหาเบิ่งแต่ว่าวัดที่สิไปนี่ตะปุน้อง ท่านได้เคลือบเพราะว่าล่าง ท่านได้เคลือบ จ้ะ อันนี้รอบสองแล้วค่ะ ด้านนอกด้านในเนาะจ้ะเนาะด้านนอกด้านใน วันนี้ก็ว่าสิเก็บให้มันแล้ว ทางศาลาเพิ่นก็กว้างขวางเหลียวไปก็สะอาดหูสะอาดตาดีเนาะค่ะพี่น้องจ้ะ ขอบคุณที่รับชมคลิปนะคะ เป็นออกมาแบบนี้ล่ะ ลูกน้องปอกบักม่วงแก้วินว่าสั้น วินเอร้อย วินเอนี่ก็สิเก็บให้มันแล้วเด้อพี่น้องจ้า อันลูกน้อง <laughs> ทายลูกน้องในว่าสั้นลูกน้องบ่เฮ็ดอีหยังติ ลูกน้องพี่น้องอันนี้เรียกว่าสายล้างค่ะ นะคะเนาะ แต่อีกอย่างพี่น้องอันนี้เรียกว่าสายล้างค่ะ นะคะเนาะ แต่อีกอย่าง อันนี้คือเคลือบรอบสองนี่พี่น้อง เคลือบรอบสอง นะคะประมาณนี้ นะคะ เป็นออกมาแบบนี้เนาะค่ะเนาะ รายงานตัวก่อนค่ะว่าเรามีคลิปลงงานตัววันนี้ก็เลยลงงาน ร้อยนะคะประมาณนี้ ดูคือกันว่าสิผ่านเพิ่นบอเนาะค่ะเนาะ เพราะว่าก็มีสร้างมาตีราคาคือกันค่ะ ท่านได้เคลือบเพราะว่าล่าง ท่านได้เคลือบ จ้ะ อันนี้รอบสองแล้วค่ะ ลูกน้องปอกบักม่วงแก้วินว่าสั้น วินเอร้อย วินเอค่ะ เป็นออกมาแบบนี้เนาะค่ะเนาะ รายงานตัวก่อนค่ะว่าเรามีคลิปลงงานตัววันนี้ก็เลยลงงาน ร้อย มาเคลือบเอร้อยเพิ่มอีกพี่น้อง ยังไม่เสร็จจ้า ท่านได้เคลือบเพราะว่าล่าง ท่านได้เคลือบ จ้ะ อันนี้รอบสองแล้วค่ะเนาะ คลิปนี้ก็จะพอเท่านี้นะคะพี่น้องจ้า เอาผลงานหินล่างมาให้เบิงเขาเรียกว่าสายล้างเด้อพี่ร้อยก็เลยเอาบักม่วงมาแก้วินว่าสั้น อันนี้นี่เคลือบเข้าไปแล้วพี่น้องก็เรียบยุบๆจังซี่ล่ะ เป็นจังซี่แหละเนาะค่ะเนาะ สีขาวมันก็จะขึ้นมาเห็นเส้นสีขาวขึ้นมาแบบงามเลยเด้อพี่น้อง สีขาวนี่ ขึ้นมาแบบงามเลยค่ะ รายงานตัวค่ะส่งงานเนาะค่ะพี่น้องค่ะ นี่ล่ะ ตัวสิเอามือนี้ให้มันแล้วค่ะ เอามือนี้ให้มันแล้วเนาะค่ะเนาะอ่างศาลาเพิ่นก็กว้างขวางเหลียวไปก็สะอาดหูสะอาดตาดีเนาะค่ะพี่น้องจ้ะ นี่ล่ะ ขอบคุณที่รับชมคลิปนะคะ มาเคลือบเอร้อยเพิ่มอีกพี่น้อง ยังไม่เสร็จจ้า ดูคือกันว่าสิผ่านเพิ่นบอเนาะค่ะเนาะ เพราะว่าก็มีสร้างมาตีราคาคือกันค่ะ นะคะ เป็นออกมาแบบนี้เนาะค่ะเนาะ รายงานตัวก่อนค่ะว่าแล้วมีคลิปลงงานตัววันนี้ก็เลยลงงาน ร้อยนะคะประมาณนี้ ด้านนอกด้านในเนาะจ้ะเนาะด้านนอกด้านใน วันนี้ก็ว่าสิเก็บให้มันแล้ว นะคะ เป็นออกมาแบบนี้เนาะค่ะเนาะ รายงานตัวก่อนค่ะว่าแล้วมีคลิปลงงานตัววันนี้ก็เลยลงงาน ร้อย ลูกน้องปอกบักม่วงแก้วินว่าสั้น วินเอร้อย วินเอค่ะเนาะ คลิปนี้ก็จะพอเท่านี้นะคะพี่น้องจะ ผลงานหินล่างมาให้เบิงเขาเรียกว่าสายล้างเด้อทางศาลาเพิ่นก็กว้างขวางเหลียวไปก็สะอาดหูสะอาดตาดีเนาะค่ะพี่น้องจ้ะ ขอบคุณที่รับชมคลิปนะคะ พี่น้องอันนี้เรียกว่าสายล้างค่ะ นะคะเนาะ แต่อีกอย่าง มาเคลือบเอร้อยเพิ่มอีกพี่น้อง ยังไม่เสร็จจ้า พี่น้องอันนี้เรียกว่าสายล้างค่ะ นะคะเนาะ แต่อีกอย่าง ลูกน้องปอกบักม่วงแก้วินว่าสั้น วินเอร้อย วินเอ ด้านนอกด้านในเนาะจ้ะเนาะด้านนอกด้านใน วันนี้ก็ว่าสิเก็บให้มันแล้ว นะคะ เป็นออกมาแบบนี้เนาะค่ะเนาะ รายงานตัวก่อนค่ะว่าแล้วมีคลิปลงงานตัววันนี้ก็เลยลงงาน ร้อย วันนี้ก็ว่าสิเก็บให้มันแล้วเด้อพี่น้องจ้า อันลูกน้อง <laughs> ทายลูกน้องในว่าซั่นลูกน้องบ่เฮ็ดอีหยังติ ลูกน้องร้อยก็เลยเอาบักม่วงมาแก้วินว่าซั่น อันนี้นี่เคลือบเข้าไปแล้วพี่น้องก็เรียมยุบๆจังซี่ล่ะ เป็นจังซี่แหละเนาะค่ะเนาะ สีขาวมันก็จะขึ้น อีก 2-3 มื้อก็สิพาพี่น้องไป กินอีกวัดหนึ่งค่ะไปหาเบิ่งแต่ว่าวัดที่สิไปนี่แต่บ่รู้ นี่ก็ว่าสิเก็บให้มันแล้วเด้พี่น้องจ้า อันลูกน้อง <laughs> ถ่ายลูกน้องในว่าซั่นลูกน้องบ่เฮ็ดอีหยังติ ลูกน้องก็กินอย่างเดียวเด้พี่น้องเอ๋ยลูกน้องข่อย เพิ่นกินอย่างเดียวเด้ แล้วค่ะเนาะ คลิปนี้ก็จะพอเท่านี้นะคะพี่น้องจ้า ผลงานหินล่างมาให้เบิงเขาเรียกว่าสายล้างเด้อทางศาลาเพิ่นก็กว้างขวาง เหลียวไปก็สะอาดหูสะอาดตาดีเนาะค่ะพี่น้องจ้า ขอบคุณที่รับชมคลิปนะคะทางศาลาเพิ่นก็กว้างขวางเหลียวไปก็สะอาดหูสะอาดตาดีเนาะค่ะพี่น้องจ้า ขอบคุณที่รับชมคลิปนะคะ อันนี้คือเคลือบรอบสองนี่พี่น้อง เคลือบรอบสอง อันนี้คือเคลือบรอบสองนี่พี่น้อง เคลือบรอบสองมาเห็นเส้นสีขาวขึ้นมาแบบงามเลยด้วยพี่น้อง สีขาวนี่